สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ZuvapitSnap คลิปนี้เนี่ยก็จะเป็น vlog ที่เตยพาทุกคนไปดูเตยทำภารกิจก่อนที่จะไปถ่ายพรีเวดดิ้งค่ะทุกคน และภารกิจที่เตยจะไปทำในวันนี้ภารกิจแรกนะคะก็คือออกกำลังกายค่ะทุกคน ซึ่งเป็นภารกิจที่ต้องทำเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ถึงแม้จะรู้สึกว่ามีความฝืน แล้วยิ่งถ้าเป็นวันนั้นของเดือนนะคะ ก็จะรู้สึกว่าแบบมันเหนอะหนะอึดอัด ฉันไม่อยากจะออกกำลังกายเลย แต่วันนี้เตยมีของใหม่มาแนะนำค่ะทาดา Laurier ผ้าอนามัยแบบกางเกงรุ่น Ultra Slim นะคะห่อสีม่วงแล้วก็เป็นรูปน้องแกะแบบนี้นะคะ ไม่ผิดแพ็คแน่นอน เรามาแกะกันเลยแล้วกันนะคะ ด้านในเขามี 2 ชิ้น และรุ่นนี้นะคะเขาเคลมว่าบางสบายไม่อับชื้นนะคะ แล้วก็นุ่มสบายสามารถใส่แทนกางเกงในได้เลย ใส่ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนด้วยนะคะ อันนี้คือเขาก็จะมีบอกหมดตรงนี้เลยนะคะ เขาบอกว่ามันเป็นดีไซน์พิเศษนะ สามารถโอบรับได้ทุกๆสรีระเลย 3 วันนี้ภารกิจทั้งมวลของเตยนี้เตยก็จะไปกับคุณเขาคนนี้นะคะ ใส่แล้วมันจะเบาสบายเหมือนใส่แค่กางเกงในจริง ๆ หรือเปล่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลุยภารกิจกันเลยอ๋อตอนนี้ถ้าเกิดใครซื้อไซส์ L ที่ 7-Eleven นะ รับสแตมป์มูลค่า 12 บาทไปเลย ตั้งแต่วันที่ 24 สิงหาคมถึงวันที่ 23 กันยายนปีนี้นะคะ ไปลุยภารกิจของเรากันเลย เย้อ๋อลืมบอกไปทุกคนเรามี Vlog Wedding ด้วยนะคะ เอาเป็นว่าฝากด้วยนะ เรา Vlog Wedding ของเตยเนี่ย เตยได้ทำการ collaboration กับทาง Good Day ค่ะ เพราะฉะนั้นจะมีภาพเบื้องหลังสนุกๆ มาให้ทุกคนได้ดูอย่างแน่นอนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ยิมค่ะ Let's go ว้ามาอยู่ที่ยิมแล้วนะคะ ร้อนมากสุดๆ เตยมายิม Iron Hive นะคะทุกคน ซึ่งตอนนี้พี่ปั๊บก็คือหนีเข้าไปแล้วเพราะว่าร้อนมากนะคะ เอาเป็นว่าเราไปลุยกันเลยดีกว่าเนาะ อ่ะ ระหว่างรอพี่ปั๊บไปหาอะไรกินเราก็จะมาคุยกับเทรนเนอร์ของเรากันหน่อยนะคะ ก็คือพบนั่นเองพบเป็นเพื่อนตัวเองตั้งแต่มัธยมแล้วตั้งแต่มปลายนะคะ
ใช่ครับ
อยากเลิกเป็นเพื่อนยัง
เราเป็นเหรอ
พบ
โอเค
อยากให้พบแนะนำ trick ในการแบบดูแลตัวเองอย่างเร่งด่วนสำหรับสาวๆก็ได้อย่างนี้ก็คือก็ใกล้วันแต่งแล้วแล้วเดี๋ยวจะไปถ่ายพรีเวดดิ้งแล้วอย่างเงี้ยเรา
อ่า แต่งชาย
ใช่เว้ยเดี๋ยวจะไว้หนวดแล้วก็
การดูแลสุขภาพเนี่ยมันไม่ได้มาจากสิ่งข้างนอกนะไม่ได้มาจากสิ่งรอบข้างมันต้องมาจากนี่ก่อน
อ่ะ อ่ะ mindset
ใช่ mindset ที่ดีก่อนเพราะว่าอะไรเพราะหนึ่งคือการที่เรามีความเครียดเยอะเนี่ยมันจะทำให้เราไปตามโกไม่ได้เริ่มอะไรที่มันใกล้ตัวหมายว่าง่ายๆอ่ะอย่างเช่นแบบสมมติผมบอกว่าถ้ากินไก่ต้มหนึ่งอาทิตย์เตยว่าเตยกินได้กี่อาทิตย์
อืม อ่ะ วันเดียว
เห็นไหมวันเดียวฉะนั้นคืออย่าทำอะไรที่มันเกินกว่า limit ตัวเองไม่ได้บอกว่าไม่ให้นอกกรอบแต่หมายถึงว่าอย่าทำอะไรที่มัน advance เกินไปจนเกินความธรรมชาติของตัวเองออกกำลังกายไม่ใช่ทุกอย่างต้องมองว่าออกกำลังกายควรคู่ไปกับชีวิตคุณ
ทำให้เราเครียด ก็คือต้อง balance ไปกับการใช้ชีวิตนั่นเอง
balance นั่นเองใช่ มันไม่จำเป็นต้องทุกวันเพราะร่างกายต้องมีการ recovery การพัก
ถ้าออกกำลังกายที่ง่ายๆเลยที่ผมรู้สึกว่าแม่งได้ทั้งตัวเลย
จริงๆถ้าออกกำลังกายง่ายๆก็คือแบบ burpee ที่แบบโดดขึ้นแล้วก็ลงมา push up squat plank แล้วก็ซูเปอร์แมนท่าพวกนี้คือทำได้หมดเลยจริงๆเนี่ยเอา4ท่านี้ไปทำยังได้เลยให้ทำเป็นเซตง่ายปะ
ง่ายไม่ง่าย
ต้องมีความสุขในชีวิตคุณแล้วคุณจะทำทุกอย่างได้ดี
<laughs> อ่ะเริ่มออกกำลังกายค่ะ
เอ้ยนั้นอาจจะ
พูดผิด
เป็นความสุขเธอ
บอกว่าเริ่มออกกำลังกายค่ะ
เริ่ม
เพราะฉะนั้นก็เรื่องคุมอาหารก็เป็นเรื่องที่สำคัญด้วย แล้วก็เรื่องออกกำลังกายก็ต้องควบคู่ไปด้วย วินัยเท่านั้น
เป็นไง
ก็ใส่กางเกงปกตินี่
เพื่อนเก่งมากช่วยขายของหน่อย
ดูไม่ออกเลย
ดูไม่ออกเลย
เออ ดูดิ เหมือนไม่ใส่กางเกงในอ่ะ
ไม่ได้ใส่กางเกงในใส่กางเกงผ้าอนามัย
3 2 1 โอเค
ไอ้ภาพ
นิดเดียวนิดเดียวอ่ะพูดเรื่องแฟตกันต่อ
นั่นแหละ
ชอบกินแฟตเหรอ
อะไรนะ
ชอบกินแฟตเหรอ
โอ๊ยพอแล้วเพิ่งยังปุ้ย
เอ้าลืมกด
ครบแล้ว
ครบแล้วครบแล้วครบแล้วผมปิดเสียงปิดเสียง
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง
เสร็จแล้วอันนั้นนะ
เสร็จแล้วครับ
ฮัลโหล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  ไปตัดผมกันค่ะ แต่ก็ไม่ได้เอาความยาวขึ้นนะคะทุกคนแค่แบบตัดให้มันเข้าทรงเฉยๆ จะไปทำสวยทั้งทีก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าตัดผมที่ไหนทำเล็บที่ไหนทำสีที่ไหน ซึ่งร้านทำสีผมที่เตยจะไปทำเป็นร้านที่แบบเตยทำประจำแล้วก็คนมาถามเยอะมากพี่เตยทำสีผมที่ไหนคะโอเคเดี๋ยวเตยจะพาไปดูที่ร้านเขาเลยนะคะว่าเตยทำที่ไหนนะส่วนร้านตัดผมวันนี้จะบอกว่าเป็นครั้งแรกที่เตยได้มาตัดที่ร้านนี้นะคะ ชื่อร้านว่าบอยริคิวส่วนร้านทำเล็บก็เดี๋ยวตามไปดูแล้วกันนะคะ ว่าพรุ่งนี้เตยไปทำ ตุ้ยว่าพรุ่งนี้เตยจะไปทำเล็บที่ไหนนะ เอาเป็นว่าวันนี้เราไปดูก่อนดีกว่าว่าผมเราจะออกมาเป็นยังไง แล้วร้านที่เรากำลังจะไปเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน ส่วนคุณลุงนะคะ วันนี้เขากำลังจะไปงานประกาศรางวัลของ
สีสันอวอร์ดครับ
ว้าวไปเดี๋ยวไปดูกันขับเลยใช่ไหมครับ
ไม่ขับรถครับ
ว้ายเฮ้ <laughs> ตอนนี้เราก็อยู่ในร้านทำผมแล้วนะคะ รอคิวอยู่ ดูเวลาผิดค่ะ นัดน้องไว้ 5:30 เห็นเป็น 5 โมง ลืมอ่านครึ่ง ก็เลยมาถึงก่อนประมาณ 20 นาทีนะคะทุกคน ไม่เป็นไร นั่งรอเพราะร้านเขาสวยมาก ชิลๆนะคะ บรรยากาศมีความแบบญี่ปุ่นมาก คิดถึงนะ อยากไปเที่ยว นี่ช่างทำผมของเตยน้องเจนนะคะ <laughs> เดี๋ยวปรึกษาหารือกับช่างก่อนว่าจะเอาแบบไหน ตอน เคยนอนสิจะนอนมาตลอดชีวิต <laughs> จะเลยจะ แต่ขอแบบสั้นไม่เยอะนะคะข้างล่างเพราะจริงแอบอยากไว้ให้ยาวๆแต่ก็เข้าใจได้ว่าแบบมันต้องทำ layer อะไรอย่างเงี้ยเจนไม่ต้องเกรงใจนะ ให้ แพทลาลูล่า
ไหนคะพี่ป๊อปอยู่ไหนคะตอบฉันไม่ได้มาหาเธอฉันจะมาหา
พี่ปั๊บไปแล้ว เขาไปแล้วเธอต้องเสียใจไม่รู้เลยว่ากล้องอยู่ตรงนี้
ไม่รู้เลยไหนหรอ
ตาแด วันนี้ก็เป็นวันที่2ที่จะมาทำสวยก่อนไปถ่ายพรีเวดดิ้งนะคะทุกคนแต่เรามาเริ่มกันที่ทองสมิธจ้ะการที่จะไปทำสวยในแต่ละวันไม่ใช่ทุยการที่จะมาทำสวยในแต่ละครั้งนี่ก็คือไม่ใช่ในคลิปทำสวยเนี่ยก็มีให้ทุย การที่เราจะมาทำสวยเฮ้ยไม่ใช่อีกแล้วงง คลิปที่เราจะมาทำสวยเนี่ยก็ต้องมีของกินด้วยเหรอคะเอาจริงๆเอาจริงๆอะไรจะไม่พูดว่าเอาจริงๆไง วันนี้ทะเลาะกับตัวเองเยอะมากคือสรุปแล้วนะคะเมื่อวานนี้ที่คุยกันว่าพี่ปั๊บจะไปงาน
สีสันอวอร์ดครับครั้งที่ 31
สีสันอาวอร์ด ครั้งที่31นะคะสรุปว่า
ให้รางวัลเพลงยอดเยี่ยมประจำปี
จริงเหรอ
ใช่
ได้เพลงอะไรเอ่ย
เพลงทุกด้านทุกมุมครับ
ว่า
ไปลองฟังดู
เตยอ่ะชอบเพลงนี้นะคะเนื้อเพลงคือดีมากจริงๆเอาเป็นว่าไปลองฟังดูนะคะทุกด้านทุกมุมโปเตโต้นะคะ เมนูที่เตยสั่งประจำนะคะก็จะเป็นเล็กน้ำตกหมูสดอย่างเดียวนะคะ นี่น้องฟ้านะคะ เป็นช่างทำเล็บและเป็นรุ่นน้องเตยด้วย <laughs> เฮ้ยเขินไม่ต้องเขินอยู่ในร้านแล้วนะคะ คือร้านมินิเนลโอเควันนี้เราจะมาทำเล็บแบบจัดเต็ม นี่คือจะบอกฟ้าว่าจะทำเพื่อไปถ่ายพรีเวดดิ้ง
เขินอะ
คนก็จะบอกว่าร้านนี้คือมี2สาขา มีที่นี่แล้วก็ที่อารีด้วยนะคะเอาเป็นว่าวันนี้จะมาสปาด้วย แล้วก็มือเจลมือเท้าเลย ไม่รู้ครั้งไหนนั่งทำเลยไปทำไปทำมาหลับ จำได้ปะฟ้าทำปะ ฟ้าเป็นคนทำไม่เตยบ้าง
เหมือนพี่เตยจะเคยหลับอยู่รอบสองรอบ
รอบสองรอบเลยเหรอ
อย่าให้โฆษณาที่จะโผล่มาเมื่อไหร่ไม่รู้ มาทำให้ช่วงเวลาดีๆของคุณหมดสนุกลอง
ขอบคุณค่ะ เอาละค่ะเรามาถึงที่ที่เตยทำสีผมกันแล้วตอนนี้เตยอยู่กับพี่เปโดค่ะ
เย้
คือต้องบอกก่อนว่าเตยทำสีกับพี่เปโดมาตั้งแต่ครั้งแรกอะ
โอ้ยนานมากใช่ครั้งแรกตั้งแต่ที่ยังไม่เคยทำอะไรเลย
ใช่จนทุกวันนี้ผมแบบ
สีที่คนถามตลอดเวลา
โอ
ว่าสีนี้คือสีอะไร
้
<laughs>
คือเตยบอกพี่เปโดก่อนว่าวันนี้ที่เตยมาทำสีผมเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวเตยอะจะถ่ายพรีเวดดิ้ง
จริงเหรอ
จริง
อุ้ย
ก็เลยมาทำสีผม
ใจเราต้องทำสีอะไรดีอ่ะสีชมพูไหมชมพูไหม
เดี๋ยวก่อนไม่ได้
<laughs> เป็นอ่ะถ่ายที่ไหนอ่ะ
ถ่ายสตูแล้วค่ะเพราะว่า
อ๋อ
ไม่ได้ไปไหนอะช่วงนี้เนาะ
เออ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 
โอเคเริ่มเย้ มาดูกันนะคะว่า ไม่เคยลงสีอย่างนี้เลยพี่เปโดแล้วสีที่เราจะทำสีเป็นยังไงคะ
signature เลยค่ะ signature ของน้องเตย
signature ของเตยคือสีอะไรคะ
<laughs> สีน้ำตาลเทาหม่นเขียว
ก็คือก็ต้องมาทำที่เปโดซาลอนนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเตยจะใส่ Instagram เอาไว้ให้
แล้วก็ตามคอนเซ็ปต์ค่ะเข้มไปก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง
<laughs> ตาดาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็รอเวลาให้สีผมซึมเข้าไปก็คือว่าถ้าเกิดเนี่ยคิดดูดิทุกคน ถ้าเกิดไตหัวไม่เถิกนะแล้วแบบมันมีลายผมอยู่นี่นะ มันจะเป็นอย่างเงี้ยมันเหมือนครอบวิกเลยอะไม่โอเคเนาะเพราะฉะนั้นเราหัวเถิกละดีละ ไดร์ผมแล้วนะคะ สีสวยมาก ได้เทคนิคมาหนึ่งอย่างนะคะ จากการที่มาไดร์ผมกับพี่เปโดก็คือ เวลาเป่าผมต้องปัดไปปัดมา เพื่อเป็นการสร้าง volume ให้ผม
โอเค
แหมเอาเป็นว่าก็ขอบคุณพี่เปโดด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวยไหมคะ
เอาละค่ะทุกคนเรามารีวิวกันสักนิดหลังจากที่เตยได้ลองของใหม่ไปนะคะ พอเตยได้ใส่แล้วคือเอาความรู้สึกก่อนเลยแล้วกันนะคะ ไม่อึดอัดเพราะขาเขาเว้าสูง คือขนาดใส่กับชุดออกกำลังกายก็ยังแนบแบบแทบจะมองไม่ออกเลยนะคะ แล้วแต่รู้สึกว่ามันเหมาะกับการใส่นอนมาก คือที่เขาเคลมมาไว้ว่าใส่ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนเนี่ยจริง เพราะว่าขนาดเตยนอนดิ้นน่ะก็ยังไม่เลอะเลยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งที่เตยรู้สึกว่ามันสะดวกมากๆก็คือเขามีแถบกาวที่สามารถลอกแปะแล้วก็พับแล้วก็ทิ้งได้เลย เอาเป็นว่าอยากให้เพื่อนๆได้ลองกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย